ในคลิปนี้ ผมจะมาเอาชีวิตรอดจากคุกสุดโหดจากครอบครัวตำรวจใจร้าย มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดจากคุกตำรวจได้หรือไม่ มาดูกันเลย Let's go แย่แล้ว ตอนนี้นะครับทุกคนผมโดนตำรวจใจร้ายนะครับจับตัวมานะครับทุกคนวันนี้ผมจะต้องเอาชีวิตรอดจากครอบครัวตำรวจใจร้ายนะครับทุกคนเอ้ยอย่าเสียงดังหน่อยได้ไหมตอนนี้ฉันพร้อมที่จะจับแกออกมากินแล้วเฮ้ยตำรวจไม่เนี่ยจับกินด้วยเฮ้ยมาฮะเราหาทางออกจากคุกแห่งนี้กันดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยนี่ไงเจอทางออกแล้วนะทุกคนเอาจับนี่เฮ้ยเพื่อนว่าแต่ตรงนี้ฉันติดช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะเพื่อนโอ้โหนายเข้าไปได้ไงวะเนี่ยงั้นฉันขอรีบวิ่งก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก่อนที่ไอ้ตำรวจมันจะรู้ตัวนะครับแล้วก็ค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้าจับนี่เอ้ยโอ้ยนี่มันคือท่ออากาศแล้วนี่เอ้ยลอยขึ้นไปบนฟ้าเดี๋ยวทางออกตรงไหนวะเนี่ยเอาเจอละเจอละเปิดหน่อยไอ้จับนี่แล้วก็กระโดดลงมาข้างล่างนะครับอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่คือห้องอะไรเอ่ยโอ้ยห้องที่เราจะต้องกระโดดแล้วเนี่ยจึ๊บนี่เออลอยขึ้นไปบนฟ้าจึ๊บนี่เอ้ยโคตรเท่นะครับห้องนี้เราสามารถลอยได้ด้วยจึ๊บนี่กระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ยเพื่อนช่วยฉันด้วยฉันรู้สึกว่าตรงนี้มันยากเหลือเกินฉันวิ่งไม่ผ่านเพื่อนจึ๊บนี่กระโดดไปเลยเพื่อนแบบนี้เลยจึ๊บนี่แน่รีบหนีก่อนดีกว่านะครับก่อนที่มันจะรู้ตัวนะครับจึ๊บนี่แฮ่แล้วก็เปิดปุ่มตรงนี้จึ๊บนี่เฮ้ยทางนี้ง่ายอยู่นะครับวิ่งกระโดดวิ่งแล้วก็กระโดดจึ๊บจึ๊บโอเค ทางต่อไปนะครับก็จะเป็นโอ้ยข้างล่างเป็นลาวาโอ้ยตกลงไปผมว่าน่าจะเหลือเฉพาะโครงกระดูกแน่เลยเอ้ยหวัดดีจ้าสนใจที่จะแต่งตัวเป็นตำรวจใจร้ายไหมฉันคือนักดับเพลิงฉันไม่ใช่ตำรวจเอ้ยมีแต่งตัวเป็นนักดับเพลิงด้วยนะทุกคนมาทั้งครอบครัวเลยครับเฮ้ยหลอกมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหลอกมาอยู่เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยแกจะหนีไปไหนวะเนี่ยมานี่ฉันจะจับแกเอ้ยทุกคนช่วยด้วยผมโดนไอ้ตำรวจใจร้ายวิ่งแล้วติดเอ้ยฉันติดเว้ยเฮ้ยมานี่โอ้ยวิ่งหลบได้โคตรเสียเลยนะเนี่ยแกแอบหนีบ่อยใช่ไหมเอ้ยตัวตีเพื่อนจะมีตัวทีตำรวจพอเอิญว่าผมแอบหลบหนีบ่อยอ่ะเปิดประตูนี่เพื่อนเอาเปิดไม่ได้ทุกคนตรงนี้ไม่ใช่นะครับเอ๊ะนี่ไงเขาบอกว่าให้เปิดตรงนี้อ๋อรู้แล้วสวิตช์อยู่ตรงนี้จะมีเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็โอ้โหเตรียมวิ่งอีกรอบนะครับเอ้ยฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะในสุดแกก็ต้องวิ่งขึ้นมาใหม่เอ้ยเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเอ้ยวิ่งขึ้นไปใหม่นะครับเอ้ยเอาเพื่อนเป็นไรมาเนี่ยโอ้ช่วยฉันด้วยเพื่อนฉันโดนไอ้ตำรวจมันตีฉันเอ้ยนี่แน่ นี่แน่เฮ้ยโอเคเราเปิดสวิตช์แล้วก็ไปได้เลยนะทุกคนโอเค วิ่งยาวๆเลยครับไปจับดีหล่นลงมาข้างล่างเฮ้ยว่าแต่ด่านนี้โอ้โหด่านลาวาเลยโอ้โหโคตรร้อนเลยทุกคนเฮ้ยด่านนี้เป็นด่านลาวานะครับทุกคนอย่างร้อนเลยครับก็จะนี่เอ้ยรอดแล้วครับหนึ่งที่อะไรเนี่ยเอ้ยอะไรวะอะไรเอ่ยตรงนี้คืออะไรเข้าห้องน้ำเหรอไม่ใช่นะครับเขาบอกว่า ไม่ได้ให้ไปห้องน้ำอาชิบนี่เราจะต้องเดินตามลูกศรมาตรงนี้อ่ะเปิดประตูแล้วก็เอ้ยลงมาข้างล่าง และตรงนี้ก็คือด่านลาวาโอ้ยด่านลาวานะครับ ตรงนี้อาชิบนี่กระโดดกระโดดห้ามหล่นลงไปนะครับ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่เหยียบไม้อาชิบเหยียบไม้เหยียบไม้เดี๋ยวใจเย็นอาชิบนี่โอเค กระโดดเหยียบกระโดดเหยียบโอ้ยรู้สึกร้อนจังเลยตอนนี้ นี่มันนรกชัดๆเลยโอ้โหนี่มันคุกหรือว่านรกครับเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยอยู่กระโดดฝั่งนี้เฉยเลยโอ้โหเรียบร้อยนะครับเฮ้ยเราถ่ายต้องกระโดดใหม่นี่แน่ อาจึบนี่แน่เฮ้ยเราไปถูกทางปะเนี่ยอาจึบ อาจึบ เดี๋ยวนะ เราไปถูกทางไหมเอ่ยเราไปไม่ถูกทางแล้วกระโดดกลับที่เดิมทำไมวะเนี่ยเอ้ยกระโดดกลับที่เดิมเฉยเลยเอ้ยมองไม่ออกนะครับแล้วไอ้ตรงเนี้ย เราจะต้องกระโดดอ๋อกระโดดเหยียบตรงนี้อาจึบนี่แล้วก็เหยียบตรงนี้นะครับแล้วก็เหยียบไม้โอเคแล้วก็เหยียบตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย ตรงไหนเอ่ยโอ้มืดมากนะครับมองไม่เห็นเลยโอเค อุ้ยด่านอะไรมาเนี่ยมีโซ่ด้วยนะครับอาจึบนี่เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยวิ่งทะลุไปเลยโอ้ยลืมกระโดดเอ้ยเราจะต้องกระโดดตรงนี้ชึบนี่กระโดดแล้วก็กระโดดโอเค ด่านต่อมา นายจะต้องเจอกับลาวาเหมือนเดิมโอ้โหทุกคนมีลาวานี่มันคือคุกเรื่องอะไรวะเนี่ยโอเค และด่านนี้คือด่านเลเซอร์ห้ามโดนเลเซอร์เป็นอันเด็ดขาดไม่งั้นร่างกายจะโดนหั่นเป็นส่วนเอ้ยไม่โดนนะครับ แล้วก็วิ่งตามลูกศรไปเลยนะครับ อยู่ตรงไหนแล้วนะเฮ้ยเจอบันไดทุกคนเราเจอบันไดแล้วอาจึบนี่ปีนบันไดขึ้นไปเลยอาจึบอาจึบอาจึบและด่านนี้เอ้ยมีผู้คุมอีกหนึ่งคนโอ้โหเฮ้ยแกออกมาตรงนี้ได้ยังไงใครอนุญาตให้แกมาตรงนี้เดี๋ยวกุญแจเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผมเห็นกุญแจทุกคนโอ้โหโดนตำรวจจับจนได้เฮ้ยลืมเอากุญแจนะครับเฮ้ยมานี่เฮ้ยจะหนีไปไหนไอเด็กเสื้อสีฟ้าเอ้ยสีม่วงจะหยิบกุญแจโอเคหยิบกุญแจได้ละเปิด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 จะมีเปิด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 โอเคโอ้ยทุกคนผมโดนจับโอเค รอบนี้เป็นรอบที่3เราจะต้องรอดนะครับเพราะว่าเราเปิดกุญแจแล้วเอ้ยมานี่ฉันเจอแกอีกแล้วรอบนี้ฉันจะไม่ยอมให้แกหนีไปได้หรอกฉันจะจับแกกินทันทีเลยเฮ้ยโทษทีตำรวจผมขอหนีก่อนละกันเฮ้ยน้อยแน่เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะด้านบนรปภแจ้งเตือนรปภด้านบนมีคนกำลังแอบแหกคุกของเราช่วยจับด่วนแล้วจับมาให้ฉันฉันจะจับมันมาย่างสดๆเลยเฮ้ยใจเอาขึ้นไม่ได้นะครับเราขึ้นไม่ตรงนะครับโอเคแล้วก็ปีนตรงนี้อาจึบอาจึบเอาเดี๋ยวติดติดติดอาจึบอาจึบอาจึบแล้วก็กระโดดชึบนี่ตึงเอากระโดดไม่สูงเลยกระโดดอาจึบนี่แน่อาจึบนี่แน่ แล้วก็ปีนบันไดนะครับโอเคอาจึบนี่นี่กระโดดตึงอาจึบหนึ่งอาจึบเอาติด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 เอาเดี๋ยวติดอาจึบอาจึบนี่แน่โอเค ด่านต่อมาคือด่านอะไรวะเนี่ยเอ้ยโอ้เป็นเลเซอร์นะครับนี่กระโดดจึ๊บ จึ๊บโอเคด่านต่อมาเอ้ยเดี๋ยวผมลืมกินน้ำทุกคนเราต้องกินน้ำเพิ่มพลังก่อนนะครับอยู่ตรงนี้อ่ะกินน้ำเพิ่มพลังก่อน ได้เวลากินน้ำแล้วนะจ๊ะ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้วิ่งโคตรเร็วนะครับนี่แน่นี่แน่วิ่งเร็วมากๆนะครับอาจึ๊บนี่ ข้าไปฝึกวิชานินจามาอาจึ๊บนี่แน่เอ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยทำไมมันใหญ่จังเอ้ยใหญ่จังวะนี่แน่นี่แน่ข้าคือนินจาที่วิ่งเร็วที่สุดอาจึ๊บนี่อาจึ๊บอาจึ๊บ อาจึ๊บโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหทุกคนผมโดดเข้าช่องกลางพอดีเอ้ยสงสัยจะรีบเกินไปนะครับเราอย่ารีบนะครับเดี๋ยวเอาอะไรวะเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับโอเคเอาใหม่อาจึ๊บอาจึ๊บ กระโดดแล้วก็กระโดดอาจึ๊บนี่แน่เจอแล้วแล้วก็กระโดดมาตรงนี้นะครับเราห้ามรีบนะครับค่อยๆกระโดดนะครับโอเคอาจึ๊บ อาจึ๊บแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้กระโดดขึ้นนี่เลยอาจึ๊บ เมื่อกี้เรากระโดดตกตรงนี้นะครับอาจึ๊บนี่แล้วก็กระโดดมาตรงนี้อาจึ๊บนี่กระโดดวิ่งโอ้โหวิ่งโคตรเร็วนะครับนี่ข้าคือ The Flash มาก่อนอาจึ๊บนี่โอ้ยรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยโอ้ยพลังหมดแล้วนะครับอันนี้คืออะไรอะบันไดอะไรเอ่ยทำไมเป็นแบบนี้มันน่าจะเป็นบันไดหลอกมากกว่านะครับ มาโผล่ตรงนี้นะแล้วก็วิ่งตรงนี้วิ่ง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 โอเคพัดลมปิดนะทุกคนเฮ้ยตอนนี้พัดลมปิดก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับด่านต่อมาคือด่านต้องปีนท่อนะฮะอาจึ๊บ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 โอเคสบายมากเลยเพื่อนอาจึ๊บนี่แน่ปีนท่อขึ้นไปด้านบนอาจึ๊บด่านต่อมาคือด่านหลบเลเซอร์นะครับกระโดดอาจึ๊บนี่แล้วก็กระโดดโอเคแล้วก็กระโดดขึ้นด้านบนนะครับนี่แน่นี่แน่ แล้วก็ปีนเข้าท่อไปเลยยูฮูอาจึ๊บนี่เอ้าโผล่ไหนวะเนี่ยด่านต่อมาคือด่านพื้นสีเขียวถ้าตกลงไปนี่คือเหวอันลึกที่สุดในโลกโอ้ยเหวที่ลึกที่สุดในโลกนะครับแล้วก็พื้นสีฟ้าอาชึบนี่นี่แน่นี่แน่พื้นสีฟ้านะครับอาชึบอาชึบอาชึบโอเค ต่อมาเป็นเอ้ยเดี๋ยวตกอุ้ยทุกคนดูดูดูโอ้ยตกลงไปข้างล่างจริงๆด้วยเบรกไม่อยู่โอ้ยต่อมาเป็นพื้นสีเหลืองนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันขวางหูขวางตามากๆเลยอาชึบนี่กระโดดอุ้ยเกือบโดนเส้นสีแดงนะครับขอเปิดประตูหน่อยนะจ๊ะเอ้าเปิดประตูไม่ได้แต่ว่านี่คือเก้าอี้อ๋อเราจะต้องปีนด้านบนไม่ใช่ขึ้นประตูเฮ้ยนึกว่าขึ้นประตูอะ ปีนขึ้นมาด้านบนแล้วก็วิ่งตามลูกศรไปด้านหน้า แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเอียกเอียกตรงตรงตรงไปก่อนตรงไปแล้วก็เลี้ยวโอเคเลี้ยวเสร็จแล้วเอ้ยหล่นลงมาข้างล่างเอ้ยจุ๊บนี่เอ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยประตูไม่ใช่นี่ไงเจอเอ้ยเฮ้ยมานี่แกแอบหนีได้ยังไงฉันจะจับแกกินทั้งเป็นเลยไอ้รีบวิ่งด่วนเลยกุญแจทุกคนผมเจอกุญแจแล้วหยิบกุญแจชึบนี่ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยหยิบกุญแจละยังไงต่อยังไงต่อเฮ้ยที่ไหนที่ไหนเอ่ยที่กุญแจไขตรงไหนเอ่ยนี่ไงเจอละเจอละเอ้ยในเวลาไขกุญแจชึบนี่เปิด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 โอเค แล้วก็กระโดดอาชึบนี่กระโดดกระโดดนี่เอ้ยอย่าไม่ถึงอาชึบอย่าเดี๋ยวเราไม่ถึงใจเย็นอาชึบโอเคนี่แน่เฮ้ยนี่แน่เหยียบกระโดดเหยียบอาชึบแล้วก็ปีนนะครับอาชึบเอ๊ะตรงไหนเอ่ยอ๋อนี่เหรอโอ้โห เจอละเจอละนี่คือด่านอะไรเนี่ยโอ้ด่านหลบเลเซอร์นะครับด่านนี้ห้ามโดนเลเซอร์เด็ดขาดไม่งั้นร่างกายของนายจะโดนหั่นเป็นส่วนโอ้ยเลเซอร์มีเลเซอร์ด้วยให้ทุกคนอย่างโหดเลยอ่ะหลบก่อนหลบก่อนอาชึบอาชึบโอเคเฮ้ยเจอลูกศรแล้วทุกคนกรุณาตรงไปข้างหน้าจ้ะกรุณาตรงไปข้างหน้าจ้ะโอเค อาชึบนี่เอ้ยเดี๋ยวลงไปก่อนอาชึบโอเค และด่านต่อมาคืออะไรเอ่ยเฮ้ยโอ้ยตำรวจหน้าสีดำเดี๋ยวผมยังไม่มีปืนนะทุกคนผมจะยิงมันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นยังไม่มีปืนเลยเอ้ยผมจะไปยิงมันยังไงวะเนี่ยเอาปืนก็ไม่มีนะทุกคนเอ้ยยังไงเอ่ยตรงไหนเพื่อนตรงไหนปืนก็ไม่มีเรายิงผมจะวิ่งหนีไปตรงไหนวะเนี่ยเออเจอแล้วเจอแล้วปืนมาละปืนมาละนี่ไงยิงเออนี่แหละยิงยิงเออนี่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยฉันจะจับแกกินทั้งเป็นเลยนี่แน่เอ้าทำไมเลือดไม่ลดวะอ่ะนี่เลือดลดละเลือดลดละเออนี่แน่ นี่แน่เออนี่ยิงเอ้ยติดติดติดเออทุกคนช่วยด้วยผมติดเอ้ยติดนี่ยิงยิงระเบิดโอ้ยตาแดงน่ากลัวมากเลยนะครับฮ่าฮ่าฮ่านี่คือร่างซาตานของฉันร่างที่สูงที่สุดของฉันเอ้ยยิงไม่โดนนี่แน่โดนนี่แน่โดนนี่ นี่แน่เอ้ยติดติดติดนี่แน่เอ้ยติดเลี้ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ยิงเออนี่ยิงยิงเออนี่นิดนึงทุกคนนิดนึงนิดนึงเฮ้ยนิดนึงเอ้ยอาจึ๊บอีกนิดนึงนะครับทุกคนตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยฝากไปก่อนเถอะโอ้โห เรียบร้อย และในที่สุดเราก็ผ่านด่านมาได้นะครับสามารถฆ่าบอสของหัวหน้าครอบครัวตำรวจได้แล้วทุกคนเย้ และแล้วก็ผ่านมาเข้ามาตรงนี้ได้แล้วทุกคนอย่าบอกนะว่านี่คือผ่านละ เฮ้ยเราออกมาที่เดิมนะครับแสดงว่าเราผ่านแล้วทุกคนอ่ะเปิดได้ไหมเปิดให้เพื่อนออกมาไม่ได้นะครับและแล้วเราก็ผ่านด่านแล้วทุกคนเรากลายเป็นเจ้าของผู้คุมนี้หวัดดีจ้ายินดีด้วยนะนายผ่านแล้วเย้โอเคทุกคนและใน EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคนฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามไปด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย